ekaun channel มาแล้วครับ
สวัสดี สวัสดีครับ เอาอะไรมาวางเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เอกไม่อัน
วันนี้ที่อ่านไม่ได้มาครับ
Channel พี่อันไม่มา ดูโลโก้บนกล่อง
อ่า
Spalding ส่งอะไรมาไม่รู้ไง
โอเค
อย่างใหญ่
ใหญ่มาก
ผมเดาว่าต้องเป็นแป้นบาสอย่างแน่นอน
มาสนามบาส
ของแค่นี้นะ
มันแบบพับเปิดออกมาได้ไง
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ขอบคุณ sporthousethailand นะครับส่งสินค้า
ครับ
Spalding มาให้เดาว่าเป็นลูกบาสแหละ
อ่า อ่า
ยังไม่ได้แกะเลยเฮียยังไม่นั่นเลย
ขอ แบบนี้เลย
บล็อกคืออะไร
อันนี้คือ unboxing
แปลว่าไม่ต่อยมวย
ไม่ต่อยมวย
แกะเฮียลุย
มาเรามา
กรีดสด
กรีดสดๆเรามาดูว่าข้างในนี้ยังเดี๋ยวทำให้
อย่าอันตราย
อ่ะฝั่งนู้นตามพี่เอกเดี๋ยวไม่ทันโอ้ย เสียวลุ้น
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวไม่ผ่าน
ไม่ได้
เปิด โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่ลูกบาสจริงเหรอ
ลูกบาส
อย่าให้น้องดูก่อนให้น้องดูก่อนเฮ้ย
แม่ เอานี้ก่อนกันเอากล่องลงมา
เดี๋ยวอันนี้
อันนี้ยังไม่อยากดูเดี๋ยวนี้ออกก่อน
คือกำลังเข้าเทศกาลสงกรานต์เลยอะ summer
แกะเว้ยอะไรวะเนี่ย
แกะเลยนะ
ลูกบาสเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่หมอน
แต่ หมอนอิง
หมอนอิง
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอกถ้าเฮียดูไม่ผิดนี่มันคือบาสหนังนะเว้ย
สวยป่ะ บาสหนังเนี่ย
ใช่ไหม
แต่สีมัน ปั๊มลม
สีมันคือแบบ
ปั๊มลมเลย
ไอ้นี่มากเลยอ่ะ summer มากเลยอ่ะ
ปั๊มลมก่อนเลย
ลุย ระหว่างนี้จะมีการกรอบ มันก็จะบวน
ไม่ระหว่างนี้มึงปั๊มแบบผมจะคุยกับคนดู
โอเค
อยากรู้มันคืออะไร
ครับ
เราต้องรู้จักหาข้อมูล
โอเค
ซึ่งผมหามาแล้ว
เหรอ
จากใต้โต๊ะ
ใครส่งมาให้
อันนี้เป็นลูกบาสรุ่นพิเศษนะครับหรือ
ครับ
Spalding
โอ้โห
อ่านว่าอะไรวะ
Ascent
Ascend
Ascent
Ascend นี่มันมีความหมายว่าอะไรเนี่ย
แปลว่าอะไรอ่ะลองเปิดหาดู
ต้องมีนะต้องมีความหมายเดี๋ยวผมลอง Google Search อ่ะจึ๊ก โอ้โอ้อ่าฮะโอ้โหเฮ้อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว Spalding ASCEND
ครับ
ของขึ้นเนี่ย มีลูกศรขึ้นด้วย
อ๋อของขึ้น
มันแปลว่าขึ้น
เหรอ
อัพหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องขึ้นนะเอาเป็นว่า สวย อันนี้สีเขาเรียกว่า bright rainbow
ครับ
หรือสีรุ้งอันสดใส
โอเค
สีรุ้งมีกี่สี
7ครับ
นับกัน ม่วงไหนวะ
อาจจะไหม
ม่วงม่วงคาม
ครับ
น้ำเงินเขียวเหลืองแดงโอเคคือรุ่นนี้
แดง
ไม่ใช่บาสยางเนี่ยปกติพวกบาสสี
มันเป็น feel บาสหนังเลย
บาสสีสวยๆพวกนี้จะเป็นบาสยาง
ถูก
แต่เนี้ยสัมผัสแบบเฮ้ย บาสหนัง
อืม
ในนี้เขาบอกว่าข้อมูลบอกว่าเป็นหนัง PU Composite ระดับพรีเมียม
ครับ
นะครับซึ่งให้ผิวสัมผัสที่หนึบ
ใช่รู้สึกเลยว่าแบบ
หนึบหนับ
อืม
เล่นได้ทั้ง Indoor Outdoor เนี่ยมีเขียนไว้เป็นลูกบาสเบอร์
ครับ
7 นะครับไซส์ 7 มาตรฐานเลยนะครับของ
ครับ
Spalding เรียกได้ว่าถ้าเอาเรื่องสีออกไปก่อนนะ
อ่า
มันคือลูกบาสหนังดีๆลูกหนึ่งอะ
ถูก
ซึ่ง grip ดีด้วยนะ
อ่า
แต่คราวนี้รุ่นนี้มันเหมือน ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบ แฟชั่นมากกว่า
ครับ
ทำสีมาแบบให้สวยงามอะไรเงี้ยนะ
ครับ ต้อนรับ summer เปล่า
ผมรู้แล้ว
ยังไง
มันมีประโยชน์มากเนี่ยเวลาที่เราไปเล่นบาสเนี่ย
ยังไง แล้ว
คนไม่แล
คนไม่อ๋อเพียงถือลูกบาสนี้เข้าไป
คนแลเลย
มองอย่างเดียวมองลูกบาส <laughs> โอเค
มองลูกบาสนะ ไม่ได้มองเรา <laughs> สวยมากสวยมากนะครับแล้วผมชอบตรงนี้ตรงที่ว่าไอ้ ตรงรอยต่อตรง grip อะมันจะไม่ใช่สีดำปกติลูกบาสเป็นสีดำเป็นยางๆเนี่ยแต่นี้มันเป็นสีที่แบบกลืนทั้งลูกอะเหมือนแบบโอ้โหเนี่ยสวยเลยเนี่ย
อ่า ใช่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  เฮ้ยแล้วลูกนี้ก็คนละสีนะพี่เอก
นี่คนละสี อันนี้เรียกว่าสี rainbow
ครับ
เฮียดูดีๆเหมือนผ้ามัดย้อม
ใช่มันจะบอกว่าเหมือนมัดย้อมถูก
มี8สีเอ้ยมี7สีป่ะไหนม่วง
ก็เจ็ดสีเหมือนกันนี่ไง
มึงนับดิ ม่วง
ม่วง
อ่ะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เป็นรุ่น Rainbow นะครับก็จะเป็นลักษณะของการใช้ผ้ามัดย้อมสีจะเลอะๆหน่อยสีจะเข้มกว่าลูกนี้อ่ะดูเพราะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น
ครับ อืม อ่า ใช่
Bright Rainbow คือสีสว่างกว่า
เห็นชัดเลย ครับ
สวยทั้งสองแบบนี่ผมดูเลยซึ่งราคาขายเห็นเขาแจ้งว่าอยู่ที่ลูกละ
ครับ
1,590 บาท
อันนี้ไซส์เบอร์7นะ
ไซส์เบอร์ 7 มาตรฐาน
อืมอืมอืม
นะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงแบบพวกรุ่นท็อปที่ 2,000 ขึ้น
ครับ
1,500 สวยๆเอาไว้เล่นให้แบบ
ครับ
ผมรู้ข้อดีข้อหนึ่ง
คือ
เวลาเราไปสนามบาสบางทีเจอสาวเล่นบาสอยู่
อ่า
อยากชวนเล่นด้วย
เนี่ยคือตัวดึงดูด
อันนี้คือเล่นบาสด้วยกันไหมฮะ
อ่าเฮียมีนึกข้อดีได้ข้อหนึ่งเนี่ย
ใช่ไหมครับ อะไร
เวลาเราไปสนามบาสตอนเนี้ย บางทีลูกบาสแม่งเหมือนกัน จำไม่ได้
อ๋อเหมือนบาสโรงเรียนเงี้ยเหรอ
เออแม่งของ
สนามโรงเรียน
ขอโทษนะของกูลูกไหนวะต้องไปนั่งหา
เป็นผมผมจะไม่เอาไปเล่นไง
เหรอ
มันเอาไปเตะเลย
เออแต่อันเนี้ย
เตะบอล
เอาเข้าไปเนี่ยไม่มีหลง แน่ๆ
นี่บาสกูแน่นอน
บาสกูแน่นอน
สวยขนาดนี้บาสกูแน่นอน
สวยสวย
ทุกคนก็จะมาลุมเล่นกันนะครับแล้วตอนจบมันก็จะหายไป
ใช่ ก็โดนขโมย
มันสวย
<laughs> สวย
<laughs> ไม่ใช่
ความรู้สึกคือเฮียว่า grip มันลึกอะ
ก็คือกิ๊กลึกโอเค
กริปลึกกริปลึกอยู่
ดีเลยนะครับแล้วรอยต่อก็ดูแบบดู
อืมอืม
smooth ดู smooth ดีสวยสวยมากครับสวยมากครับลูกบาสลูกนี้
ใช่ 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 ครับ
นะครับอ่ะใครสนใจก็ลองไปซื้อจากเพจ Sport House Thailand
อ่า
นะลอง search หาดูใน Facebook นะครับ
หรือใครสั่งซื้อไม่ถูกก็ทักมา
อ่ะเดี๋ยวไปซื้อให้อ่ะ
เดี๋ยวเราจัดการให้ก็ได้
เดี๋ยวไปซื้อให้
ทักมา
ตามนั้นนะครับมันมีอีกลูกหนึ่ง
อืม เมื่อกี้เห็นอยู่
แวบๆขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย เอามาเลย
ตัวนี้ครับเฮีย
ครับ
จะรีวิวได้ต้องหาข้อมูลก่อน
อ่ะ
แป๊บหนึ่งกูหาจาก
เปลี่ยนแผ่น
ใต้โต๊ะก่อน
เปลี่ยนแผ่น
นะ
อ่า
อันนี้ Spalding รุ่น NEVERFLAT Pro
โล
Pro ด้วย
แค่ Pro ก็รู้แล้ว
ทำไมแปลว่าอะไร NEVERFLAT เนี่ย
Never flat แปลว่าอะไร
อ่ะให้กูถามมึงมึงจะมาถามกูทำไมล่ะ
เอาเหรอ ไม่มีวันแบบไอ้นี่เหรอ
ไม่แบน
เออไม่แบนเหรอ
นั่นคือจุดเด่นของลูกบาสลูกนี้
แปลว่าลมไม่ออกง่ายอย่างเงี้ยเหรอ
แกะกล่องออกมา แกะกล่องมา
ใช่ไหม
รุ่นนี้หนัง PU Composite คุณภาพสูงเหมือนเมื่อกี้เลย
ครับ
นะ
ครับ
แล้ว คือจะบอกว่าหนังอันเนี้ยมักจะใช้ในลูกบาสสาย performance หมายความว่าพวกแบบระดับแข่งขัน
ครับ ครับ
ต้องการความรู้สึก feeling ที่แบบดีเหนือชั้น
ครับ
นะ grip ดีหนึบเด้งดีพวกนี้นะครับ
อืม อืม
เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่ง ของรุ่น
อ่ะ
Spalding นะครับไฮไลท์ก็คือคำว่า
อ่ะ
NEVERFLAT เนี่ยแหละ
อ่ะ
ลมมันไม่ออกเนี่ย
อ่ะ
เมื่อคุณเติมลมพิเศษของมันเข้าไป
ครับ
คำศัพท์เขาเรียกว่า NEVERFLAT Technology หรือใช้ลม
อ่ะ
Nitroflate
ครับ
มันทำให้ลมมันไม่รั่วออกมา
อ๋อเหรอ
ใช่เหมือนลมยางไนโตรเจนอะเวลาเราเติมลมยางรถยนต์อะ
อ่ะ
น่าจะคล้ายๆกัน
ก็คือจะอยู่ได้คงทนยาวนานกว่า
นาน ใช่
อ่า
คราวนี้ แค่ลมแค่นั้นไม่พอ
ครับ
มันมีการดีไซน์พิเศษอีกอันหนึ่ง
อะไร
มึงดูที่จุกเติมลม
เฮ้ย
ไม่มีรู
เฮ้ยไม่มีรู
มันเป็นจุกที่จริงๆมันมีรูแต่เขามีฝาปิดรูให้
อ่า อ๋อ
อุดทุกรูรั่ว
อ๋ออ๋อนี่คือมีฝาปิด
ลมจะไม่ออกจากลิ้นของมัน
เดี๋ยวแล้วถ้าเวลาเล่นฝามันจะหลุดไหม
ไม่หลุดเลยเขาดีไซน์มาพิเศษ
อ่ะ
ไม่หลุด
อ่ะ
ถ้าหลุดไปเคลม
ถ้าหลุดไปขอซื้อใหม่
ไม่รู้มีไม่มีขายไม่ได้มีขาย
เฮ้ยมันไม่มีรูจริง
ไม่มีรูมันเป็นจุกพิเศษที่เขาให้มาด้วย
อ่ะ
ปิดรูรั่ว
ก็คือลมไม่ซึมออกอ่ะพูดง่ายๆอ่า
ไม่ซึมออกลมพิเศษด้วยไม่ซึมออกด้วย
อ่า
ซื้อมานี่เขาปั๊มลมเฉพาะของเขาให้ไม่ใช่เอาไปปั๊มลมเองนะ
นี่คือพร้อมใช้ได้เลยนะเนี่ย
มันเป็นการันตีของลูกบาศก์ลูกนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือ ถ้าเฮียตลกดึงจุกออกไปเติมลมปั๊มเองที่บ้านหมดประกัน
อื
เพราะว่าอันนี้มันขายมาพร้อมกับลมไนโตรเฟต
ม ครับ
ที่เขาให้มาพิเศษพร้อมกับจุกพิเศษด้วย
ครับ
เรียกได้ว่าจุดเด่นที่สุดของเขาคือ ลมไม่รั่ว
ครับ
ลมไม่ออก
อ่ะ
ใช้ได้ยาวนาน
ครับ
นับปี
อ่า
2 ปี3ปี
อย่างนั้นเลย
แล้วแต่สภาพสนาม ที่เอาไว้เล่นนะ
เออตัวแปรด้วยนะ
คือถ้าน้องๆไปเล่นสนามปาเก้
ไม่น่ามีปัญหา
ก็ยาวนานหมดแต่ไปเล่นสนามหินกรวด
ยาวนานหน่อย ที่มันโดนเสียดสีเป็นไปได้ที่อาจจะ
มันไม่รั่วตรงรูเงี้ยมันอาจจะรั่วตรงที่มันแตกหรือรั่วนี่แหละ
จุดอื่นใช่ใช่ใช่
นะครับแต่เรียกได้ว่านี่คือข้อเด่นของเขาและแน่นอนหนัง composite PU แบบพรีเมียมของเขา
ครับ เออ
เป็นไงเฮีย feeling
มันนุ่มอ่ะ
นุ่มนะ
นุ่มแบบติดมืออ่ะ
ไหนมาจับหน่อย
นุ่มแบบติดมือ
grip ดี
กริปดี
น้ำหนัก
ใช้ได้เลย
เฮ้ยผมว่าหนักกว่าตัว ASCEND เมื่อกี้นะ
หนักกว่านิดนึง
เดี๋ยวมันลองถือเทียบกันหน่อยดิ ไม่ต่างกันหรอกมาตรฐาน
นิดเดียวถ้าจะนิดเดียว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 
นิดเดียวตรงนี้เหมือนหนักกว่านิดนึง นิดเดียวนะครับ เรียกว่าคือเขาทำมาสำหรับการเล่นสาย performance เล่นหนักๆสำหรับแข่งขันลุยกันเต็มที่
ครับ อ่า อ่า
นั่นเองแน่นอนใช้ได้ทั้ง indoor และ outdoor
ใช่
นะครับมีความคงทนพอสมควร
อืม
นะ ตัวนี้แพงกว่าตัวนู้นหน่อย
ครับ
1,990 บาท
อ่า
แต่พกไปไม่ต้องเติมลม
เฮ้ยแต่เฮียว่าราคานี้คุ้มนะ
คือสบายใจอะเล่นแล้วควักออกมาเฮ้ยอ่อนไปนุ่มไปแข็งไปไม่ต้องอันนี้คือเขาทำมาความนุ่มกำลังดี
เออ เออ อ่า
อ่ะนุ่มมือแล้วผมเฮ้ย grip ดีว่ะ
คลิปดีคลิปดี
ชูดทางจะแม่นใช้ได้
เดี๋ยวต้องไปทดลอง
เดี๋ยวเราต้องเอาไปรีวิวแบบ performance review หน่อยสำหรับรุ่นนี้นะโอเคก็ไว้ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วกันว่ารุ่นนี้จะดีแค่ไหน
ใช่ อ่า อืม
นะถือว่าโอเคเลยอ่ะครับ
ครับ
Spalding NEVERFLAT Pro
อืม
นะครับแน่นอนขอบคุณ Sport House Thailand นะครับเอาลูกบาสมาโชว์3ลูกสั่งซื้อได้ที่เพจ
ใช่แล้ว
Sport House Thailand
หรือถ้าสั่งไม่ถูกทักมา
ทักมากับekaun channel
เดี๋ยวจัดการให้
นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
โอเค
วันนี้สวัสดี
เดี๋ยวต้องเอาไปลองละ
ต้องไปลองหน่อย
เราต้องโยนหัวก้อยว่าเราจะเล่นลูกไหนก่อน
ลูกนี้น่าสนใจ
ลูกนี้ก็ไม่เร็ว
ลูกนี้ก็สุดๆ
ก็เล่นมันทีเดียวเลย
1แมตช์3ลูก
quarter ละลูก
มึงเอาไปเลย
โอเคป่ะ
มึงไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องรอกูส่งให้ด้วย
หนึ่งสนามสามฟุตบอล
ลูกบาส
ลูกบาส
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอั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 น Channel.